มแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
หนังสั้น 3 เรื่อง 3 รสที่ร้อยเรียงกันเป็นหนังยาว ถ่ายทอดเรื่องราวความรักและเซ็กซ์ในวัยรุ่นอย่างตรงไปตรงมา ในตอนทอมแฮงค์เป็นแม่เป็นเมีย และไปเสม็ดส่งตรงโดนใจวัยรุ่นด้วยฝีมือของผู้กำกับหนังรุ่นใหม่ พร้อมนักแสดงวัยรุ่นที่จะถ่ายทอดแง่คิดแสบๆคันๆในภาพยนตร์รักจัดหนัก
โอ้โห
นี่นะครับมาทั้งหมดทั้งหมด ทั้งหมด
พอแล้วครับพอแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเรา
ต้องให้แนะนำตัวก่อนนะฮะเริ่มจากคุณผู้ชายนี่ก่อนนะฮะอ๋อมีไมค์ออกเชิญเลยฮะช้าๆนะฮะ
ชาคอนชัยปรีชาครับผู้กำกับตอนทอมแฮงค์ครับ
คุณชาคอนทอมแฮงค์ผู้กำกับนะครับ
ค่ะครีมนภศรเอ็มเจริญค่ะเล่นเป็นเนมค่ะ
เนมในหนังเรื่องทอมแฮงค์อ๋ออยู่กับผู้กำกับนะฮะ
ครับ พาดพนกำจรครับผมครับกำกับตอนไปเสม็ดครับผมครับ
อ๋อนี่ผู้กำกับอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับฟุกศิครินทร์ผลยงครับรับบทเป็นวิทย์ในตอนไปเสม็ดครับ
อยู่กับผู้กำกับ
ค่ะปลายฟ้าสีตามหาวิเดชากรนะคะรับบทเป็นแอนค่ะตอนไปเสม็ดค่ะ
ไปเสม็ดนะฮะ
ครับอนุชิตมนพรหมครับกำกับตอนเป็นแม่เป็นเมียครับ
อ๋อผู้กำกับนะฮะ
ครับ
ค่ะชาเอมวนิสรลหมนตรีนะคะรับบทเป็นอิงในตอนเป็นแม่เป็นเมียค่ะ
ครับมิวสิกครับก็รับบทเป็นม่อนเรื่องเป็นแม่เป็นเมียครับผม
กำลังจะบอกเลยว่าทำไมจอมขวัญดูกรี๊ดกราดผิดปกติเลย
มิวสิกก็ต้องมีป้ายไฟไป ป้าทำไม่ทันลูกป้ายไฟนะ
ไปกระดาษแทน
ก็คือทอมแฮงค์ไปเสม็ด
เป็นแม่
เป็นเมียนี่คือชื่อหนัง ในทั้งสามเรื่องในหนังใหญ่ชื่อ
รักจัดหนัก
รักจัดหนักอ๋อ พอฟังเรื่องแล้วแบบ ทอมแฮงค์นี่ผมชอบนะหนังอะไรที่เขาติดเกาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
คนละแฮงค่ะคนละแฮง
มันคืออะไรอ่ะทอมแฮงค์มันคืออะไรอธิบายหน่อย
ตามชื่อเรื่องเลยครับเป็นเรื่องของน้องทอมคนหนึ่ง
ที่แฮง
เกิดแฮง
เมาแล้วแฮง
ใช่
ดีเนาะ
แล้วก็เกิดความผิดพลาดบางอย่าง ที่ทำให้
เกิดปัญหาขึ้น
เกิดปัญหาขึ้น
ทอมแฮงค์น่าสนใจนะตั้งชื่อได้
ส่วนไปเสม็ดต้องเดาไหมคะ
ไปเสม็ดมันมีต่อไหม ไปเสม็ด
คิดว่าควรตอบว่าอะไรครับ
ต่อให้จุดจุดจุด
เหรอ
ให้คิดเองต่อเองหรือเปล่า
เรื่องเกี่ยวกับไปเสม็ดเนี่ยแหละครับ
ไปเสม็ด
อ่ะพุ่มกับว่าหน่อย
เกี่ยวกับไปเสม็ดครับผมวัยรุ่นไปเสม็ดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องดูเองครับผม
ไปเสม็ด
สอทุกคำพูด
ไปเสม็ดแล้วก็ตัว
ส้มตำปูม้าไปกินส้มตำปูม้าจบ
เหรอ
นี่พุ่มกับเป็นแม่เป็นเมียค่ะ
เป็นแม่เป็นเมียก็สถานะของหญิงสาวอะฮะกับชายหนุ่มวัยรุ่นที่เมื่อต้องเปลี่ยนสถานะไปมีนามพ่วงต่างๆ เข้ามานอกจากเป็นเด็กหญิงเด็กชายแล้วอะถ้าในเวลานั้นเวลาที่คุณยังเป็นเด็กอยู่คุณมีทั้งความเป็นแม่ความเป็นเมียมีหลายสถานะอยู่ในที่เดียวกันคุณจะรับมือสิ่งเหล่านั้นที่เข้ามายังไง
ก่อนหน้านี้ประมาณสักช่วง2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้หนังเรื่องนี้คือพอปล่อย teaser ออกมาเนี่ยก็จะเป็นที่ถกเถียงกัน เพราะว่าตัวอย่างหนัง โดยเฉพาะตอนเธอสองคนนะ <laughs> มันจัดหนักเหลือเกินอ่ะนะคะเขาก็เลยมีการถกเถียงกันนะคะ จนกระทั่งก็
ว่าจะผ่านไหม
ใช่จะได้เรตติ้งอะไรสุดท้ายได้เรตติ้ง
น15ครับ
ได้15
น15ก็คือว่าอายุ 15 ปีขึ้นไปเนี่ยดูได้ ตั้งแต่ 15 ปีใช่ไหมฮะ
ต่ำกว่าก็ดูได้
ต่ำกว่าก็ดูได้แต่ว่าควรจะให้คุณพ่อคุณแม่ไปดูด้วยหรือผู้ปกครองไปดูด้วย
แต่ว่า
ก็ขอให้เคารพด้วยนะฮะ
ตัว
ผิดกฎหมายนะ
ตัวอย่างหนังที่เขียนไว้ก็ล้อเลียนเรื่องเรตติ้งเหมือนกันบอกว่าเด็กต่ำกว่า 18 ต้อง
แนะนำผู้ปกครอง
ดูพวกมันกล้าไหมคะ ดูพวกมันทำสิคะ
เดินตลาด
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด3เรื่องนี้เนี่ยอย่างที่คุณจอมขวัญบอกเพราะเป็นแม่เป็นเมียนะฮะที่ค่อนข้างจะมีความหมายลึกซึ้งหน่อย
เรื่องหมายลึกซึ้ง
ตอนแรกผมฟังเนี่ยผมตกใจนะ
ว่า
แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นแม่เป็นเมียคือ
ถามคำถามถามตัวเองเหรอ
ไม่ใช่ใช่ไหมคือมีทั้งแม่และมีทั้งเมียในคนเดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับในคนเดียวกันฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าโทษนะ เอาแม่เป็นเมียหรือเปล่า
ไม่ใช่
โอ้โหคิดไม่ได้เนาะ
อันนี้
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นเมียของเป็นเมียของพ่อ
ชะเอมขอค่ะชะเอมขอใช้สิทธิ์พาดพิงนะคะเดี๋ยวจะพาเปิดใช้ชะเอมเอาซะหน่อย
คือไม่ใช่หมายถึงว่า คืออะไรฮะและจริงๆคืออะไรฮะ
เป็นแม่ถ้าเป็นแม่เป็นเมียใช่ไหมเป็นแม่เป็นเมียก็คือเป็นแม่ก็คือเป็นเมียของพ่อไง
เขาเป็นเมียเขาทั้งเป็นเมียและเป็น
แต่ถ้าในเรื่องเนี่ยคือเป็นทั้งแม่และเมียในคนคนเดียวกัน
อ๋อคือเป็นเมียก่อน
แล้วก็ค่อยปอง
แล้วก็ค่อยเป็นแม่
ใช่
แต่ถ้าเป็นแม่ก่อนแล้วอันนี้เหมือนกับที่ผมคิดเอาไว้
อันนี้คือเป็นเมียของพ่อ
โล่งอก
คือตัวอย่างหนังเรื่องนี้เนี่ย
พูดยิ่งงงนะ
คือสิทธิ์ต้องการจะเคลียร์อะไรไหมคะ
มีสิทธิ์พูดบ้าง
ผมว่าทั้งคู่เลยดีกว่า
คืองี้หนังเรื่องนี้ตัวอย่างหนังที่ทำให้แรงขึ้นมาคือตอนนี้แหละเป็นแม่เป็นเมียคือคู่ที่ชะเอมเล่นกับมิวสิกใช่ไหมคะ เพราะว่า นะ
ดูแล้วนี่
ฉากมันสุดๆ เรียกได้ว่าแม่ยกถึงกับต้องการให้มิวสิกเคลียร์ว่ามิวสิกอะไรที่ไปทำอยู่ในหนังเนี่ย
CG หรือเล่นเอง
จริงๆแล้ว
เล่นเองเปล่า
จริง ๆ แล้วเป็นตุ๊ดครับไม่ต้องกลัว โอเคครับ
เฮ้ยเชื่อนะเว้ย
จบ
สองคนนี้จะมีฉากซึ่งเข้าพระเข้านางกันค่อนข้างจะหนักหน่วงในหนังหน่อยใช่ไหมคะอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย รู้อยู่แล้วว่าจะเจอฉากนี้ในหนังใช่ไหมคะ
ครับ ก็พอรู้อยู่บ้างครับ
อ่ะแล้วเป็นไงทำไมยังตอบตกลง
เล่นเลยอยากเล่นมาก
ก็จริงโอ้โห
เฮ้ยฟังก่อน
โอเค
ก็คือตอนแรกเนี่ยก็พอรู้อยู่บ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่บางทีเรายังอ่านนึกภาพไม่ออกใช่ไหมครับ ส่วนพี่อึ่งเนี่ยเขาก็มาเสริมจินตนาการให้พวกเรา ได้รู้แต่จริงๆแล้วตอนเล่นก็คือทุกอย่างก็คือแบบก็คือ safe หมดทั้งให้น้องเอมแล้วก็ให้ผมด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็พี่อึ่งเขาอธิบายให้ฟังแหละว่าหนังมันเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องที่เหมือนกับทุกคนเนี่ยรู้อยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ยังไม่มีภาพออกมาให้เห็นตามสื่อหรือตามอะไรอะไรเงี้ยครับ เขาก็อยากให้เล่นให้ออกมาให้มันแบบไหนๆเราจะเล่นแล้วอะไรเงี้ย
อันนี้
ก็ให้มัน
ไปเสม็ด
ออกมาแบบ ดูสมจริงหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วคุณเล่นกันสมจริงมากถามหน่อยคือเขาอยู่เขามีสังกัดคือ AF นะคะก็จะมีแม่ยกแฟนคลับเยอะ
ครับ
ก็จะห่วงภาพใช่เอมก็ใช่ย่อยหนูก็อยู่สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ หนูมาเป็นยังไงลูกถึงมาเล่นเป็นแม่เป็นเมีย
คือตอนแรกเห็นบทใช่ไหมคะ ตอนแรกที่อ่านก็รู้สึกว่าเอ้ยบทเนี้ยมันแรง แต่ว่าพออ่านไปจนจบเรื่องแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้ไปโฟกัสที่เรื่องอย่างนั้น คือเหมือนฉากนั้นเป็นแค่ฉากเริ่มต้นเพื่อเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คืออย่าไปเน้นฉากแบบนั้น คือผมชอบเรื่องนี้ตรงไหนเลยไหมตรงที่ พอเป็นแม่ปุ๊บเนี่ย คือเริ่มอาย เริ่มเก็บตัวนะฮะท่านผู้ชมลองนึกดูนะว่าหนุ่มสาววัยรุ่นอยู่ด้วยกัน แล้วเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วไม่กล้าออกจากบ้าน ไม่กล้าไปพบปะใครเป็นเดือนๆใช่ไหมฮะน่าสนใจ
เดือน
แต่ว่ามันทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่า อะไรนะที่บ้านขาย
ของ
ขายของ
คนก็จะมาเยอะแยะ
ตรงเนี้ยน่าสนใจว่าหนุ่มสาวคู่เนี่ยจะแก้ปัญหายังไง
ก็สรุปได้ว่าเรื่องนี้ใช่เล่นเป็นแม่เป็นเมีย อันนี้เล่นเป็นผัว แต่ถ้าจะตั้งเป็นผัวด้วยใจยาว
แล้วไปดูนะไปดูว่าที่สุดแล้วตอนจบของหนังเรื่องนี้มันจะเป็นยังไง
แต่ทั้ง3เรื่องเป็นเรื่องราวของปัญหาของวัยรุ่นที่เกิดขึ้น แล้ววิธีการทางออกของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
จะมีทางออกของแต่ละคน
เพราะว่าแต่ละกลุ่มก็คือเหมือนกับปัญหาเนี่ยมาจากเรื่องคนละแบบกัน
ครับ
ทอมแฮงค์นี่ทอมแฮงค์ไม่มีท้องใช่ไหม มีเรื่องท้องไหม
มีค่ะ
มีด้วย
ทอมท้องได้
คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่าไอ้ทอมมันไม่มีทางท้องอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแค่แบบแนะนำในมุมที่แบบคนอื่นอาจจะนึกไม่ถึงอะไรอย่างงี้
หนูเล่นเป็นทอมเหรอในเรื่อง
เปล่า
โอ้พี่คะ
หน้าหวานขนาดนี้
ได้อย่างนี้เล่นเป็นทอมดิฉันต้องเป็นผู้ชายแล้วล่ะค่ะ
ก็น่าสนใจแต่ว่ามีจุดให้ตัดสินใจคล้ายๆ กับเป็นแม่เป็นเมียไหม
มี
มีเลยใช่ไหม
ต้องเผชิญหน้ากับคุณแม่ที่รับบทโดยพี่แหม่มจินตลา
โอ้ เรื่องนี้คุณทรายกำกับร่วมกำกับด้วย
ร่วมครับ
คุณแหม่มจินตลาเล่นเป็นแม่อ๋อ
มีคนถามว่าน้องที่เล่นเป็นทอมในทอมแฮงค์เนี่ย ทอมจริงป่ะฮะ
ไม่พี่เขาไม่ได้เป็นทอม
เหรอ แล้วหนูว่าใช่ไหม
หนูเป็นดี้หรือเปล่า
คิดอยู่อ่ะ
เราต้องมีดี้ใช่ไหม
ไม่ ไปถามเขา
จริงๆมีดี้อีกคนนึงแต่หนูไม่ใช่หนูเป็นแค่ผู้หญิงเป็นเพื่อนเขา
เพื่อนสนิท
แล้วพี่แพรตัวจริงก็ไม่ได้เป็นทอมถึงแม้จะดูเหมือนมากก็ตาม
อันนี้ก็น่าสนใจนะผมว่าเรื่องนี้คุณตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ควรจะไปดูนะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็รับไม่ได้นะถ้าลูกเป็นทอมนะ
ยังไม่ต้องถึงปัญหาอื่นเอาแค่ลูกเป็นทอม
ลูกเป็นทอมก่อนแต่เนี่ยมีปัญหามากกว่าการเป็นทอมใช่ไหม
ครับ
อันนี้หน้านี้น่าไปดูทีนี้ไปเสม็ด
พวกคู่ต่างจังหวัดอ่ะคู่ต่างจังหวัด
ก็เป็นจังหวัด